ในวันที่สิบนะคะ ค้าขายเจรจานะคะ <coughs> หรือว่านำเข้าส่งออกนะหรือพูดคุยตกลงเจรจาในธุรกิจหน้าที่การงานของคุณถือว่าดีราบรื่นนะคะสำหรับคนที่ดิวคนทางไกลไว้บอกเลยนะคะว่าสิมีข่าวดีเกิดขึ้น อาจจะได้ของขวัญของถูกใจนะคะหรือเป็นการวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณและเขานะคะครอบครัวนะคะที่อยู่ห่างๆไกลกันบ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละที่หรืออยู่ต่างคนละโลกคนละซีกโลกนะคะบ่แม่นคนละโลกเด้อคนละซีกโลกเนี่ยนะคะจะได้ยินข่าว ในช่วงนี้นะคะจะกลับเข้ามาพูดคุยกันตกลงกันได้ค่ะบอกเลยถ้าสิเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลาภนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสามารถเสี่ยงได้ลงทุนเพิ่มได้นะคะแต่ควรศึกษาก่อนให้ดีๆนะคะเด็กและผู้เด็กในครอบครัวให้โชคนะผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะนำข่าวดีมาให้นะคะหรือผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยซื้ออีหยังก็สร้างแนะนำให้ซื้อกับผู้ชายนะคะผู้ชายคนที่ผิวสองสีนะคะแล้วก็ท้วมใหญ่สูงนะคะถูกโฉลกมากๆก็ลองให้เพิ่นจับเบิ่งเอาให้แบบนี้นะคะเขาจะนำโชคลาภมาให้กับคุณโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการเสี่ยงโชคลาภการลงทุนนะคะบอกเลยว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นในวันพุธมันเป็นพลังงาน The Sun นะพี่น้องนะแม่หมอขอรับพลังงานนี้นะคะก็ทุกคนที่ผ่านมาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีขอให้หมานจ้า